สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนทำเป็นสไลม์กินได้นะคะ ก็จะทำจากหมากฝรั่งนะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะแล้วกินได้ ก็อุปกรณ์นะคะก็จะเป็นถ้วย ใช้เป็นถ้วยแก้วหรือว่าเป็นถ้วยกระเบื้องก็ได้นะคะ ใช้เป็น พลาสติกก็ได้แต่ว่ามันจะโดนไฟไม่ได้น่าจะเป็นหมากฝรั่งนะคะ อันนี้ก็จะใช้หลายอันหน่อยจะได้ก้อนใหญ่ๆนะคะ วันนี้เราทำเป็นรสมิ้นท์นะคะ แล้วก็จะใช้ตัว รสมิ้นท์นะคะ แล้วก็จะมีเป็น น้ำสไปซ์นะคะ ใช้เป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะ พวกเป๊ปซี่โค้กหรือว่าน้ำส้มน้ำแดงนี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า ถ้าใครจะใช้น้ำที่มันไม่ซ่านะคะ ก็ต้องใช้โซดาด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นก้อนค่ะ ไปดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ จะแกะหมากฝรั่งลงไป วันนี้เราใช้เป็นรสมิ้นท์นะคะ ใครจะใช้เป็นรสอะไรก็ได้นะคะ หมากฝรั่ง ก็ถ้าเกิดอยากได้เป็น รสบลูเบอร์รี่ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็แต่ ถ้าไม่อยากได้พวกน้ำอัดลมก็ใช้เป็นโซดานะคะ กับหมากฝรั่งรสที่เราต้องการ ถ้าพูดงงๆก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตรของพี่เฟิร์น108ไลค์นะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจที่เราสอนทำก็ไปดูคลิปของพี่เฟิร์นได้นะคะ เดี๋ยวขอไปแกะหมากฝรั่งใส่ก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ใส่หมากฝรั่งไปหมดแล้ว ก็เยอะอยู่นะคะ ตัวแบบนี้ค่ะเราซื้อมา ถ้าเกิดเป็นอันก็อันละ2 บาทนะคะ แต่ตัวแบบนี้ มันจะมีแบบนี้5อันแล้วก็5 บาท เราใช้แค่นี้พอไม่ค่อยใช้เยอะหรอก แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใช้เยอะนะคะ ใส่ไปให้ล้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีไมโครเวฟนะคะ ก็จะ ถ้าไม่มีไมโครเวฟก็ใช้เป็นหม้อแบบเป็นหม้อหุงนะคะ ที่เราใช้เป็นแบบพวก ทำลาบหรือว่าทำอะไรก็ได้ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาหมากฝรั่งไปใส่แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ไปตั้งหม้อนะคะทำให้น้ำมันร้อนนิดๆนะคะ แล้วก็ เทน้ำออกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขอไป ถ้าเข้าไมโครเวฟนะคะ ก็ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ โอเคค่ะ ขอไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ นี่นะคะก็แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟแล้วนะคะ ใช้ 1-2 นาทีนะคะ หรือว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่มีไมโครเวฟก็ต้มน้ำในหม้อนะคะ ทีนี้เราก็ เอาน้ำในหม้อค่ะ เทลงมาในนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดจะทำแบบนั้นนะคะ ก็ต้องใช้เป็นถ้วยกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวแก้วมันจะแตกถ้าทำแบบนั้น โอเคนะคะ ใช้เป็นแก้วที่หนานะคะ ถ้าเข้าไมโครเวฟก็ต้องใช้ที่หนาค่ะ ถ้าไม่หนามันจะแตกได้ ทีนี้ก็จะ เทน้ำ ออกนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะคนให้เข้ากันเลย นะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะ เป็นแบบหนึบหนับเหนียวหนึบหนับแบบนี้นะคะ ชอบตัวนี้มากเลยนะคะ ชอบคน มันเหนียวหนึบหนับ แบบนี้นะคะดีมากเลย นี่ค่ะ ถ้าเกิดมันยัง แข็งไปนะคะ แล้วก็ สามารถเพิ่มน้ำร้อนเข้าไปอีก น้ำที่เราเทออกเมื่อกี้มันยังร้อนอยู่ แล้วก็ใส่เข้าไปอีกได้นะคะ ก็เทออกมา
ฉันรู้นะนายกำลังทำอะไรน้องนายมันหุ่นยนต์โรคจิต ฉันต้องคิดแผนชั่วช้ามาแต่ว่า
นี่นะคะ
มันคิดยากเหลือเกินเวลา
แล้วเทน้ำออก
เนี่ยเอางี้ดีกว่าฉันจะไปยืมแผนคนอื่นมาจากอินเทอร์เน็ต ทีมเขียวคน
นะคะ คนเลย นะคะ คนเลยค่ะ นี่ค่ะคน เดี๋ยวขอไปคนก่อนนะคะนี่นะคะก็คนได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเหนียวๆหนึบๆนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ไมโครเวฟก็ ถ้าเกิด1-2 นาทีมันช้าไปก็3 4 5ก็ได้แล้วแต่เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ทีนี้นะคะก็จะเปิดน้ำต้องใช้เป็นที่พึ่งเปิดเท่านั้นนะคะ ใส่ไปทีละช้อน คนเลยนะคะ มันเริ่มจับตัว กันแข็ง แข็งแล้วนะคะ แข็งมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็แข็งแบบจะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นสลามแล้วแหละ เราก็จะได้เป็น หมากฝรั่งรสสไปซ์กลิ่นมิ้นท์นะคะ ก็น่าจะหอม อร่อยน่าดู นี่ค่ะ ก็ตามที่บอกนะคะเหลวเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เหลวมากเท่าไหร่จะดีมากเลยนะคะ ถ้ามันเป็นก้อนแล้วเหลือน้ำอยู่ก็เทน้ำทิ้งเลยเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นก้อนแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ไปเทน้ำออกด้วย ก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะขอไปล้างมือแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาจับแบบเป็นก้อนให้ดูนะคะ ถึงว่าเราจะทำเยอะแค่ไหนแต่ว่ามันก็ออกมาน้อยนะคะ ถ้าทำต้องทำแบบเยอะเลยนะคะ นี่ยืดมาก
พวกเธอได้โตกันแต่
เนื้อดีมากเลยนะคะ ยืดมากเลยค่ะ
ล่าอาหาร
นี่นะคะ
หน่อยเรอาจะหาอาหารให้ใจเย็น ไม่ใช่เรื่อง
ยืดมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะ แผ่ แบบดีมากเลยอะสูตรนี้ มันก็จะมีแบบเป็นน้ำๆอยู่แล้วก็บีบออกนะคะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเนื้อดีมาก ยืดได้มากเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดนวดไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีกว่านี้หรือเปล่าแต่น่าจะดี เดี๋ยวเราจะลองกินนะคะ
ไม่เอาหนามส่วนขอร้อง โธ่วิกอย่างน้อยแกต้องออกมานานพอที่จะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครัวนะ
ถ้าเกิดอยากกินต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยกิน มันเหมือนสลามเลยอะนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินก่อน บ๊ายบาย